สมมุติเวลาโยมให้ของเข้าไปเนี่ย โยมให้แล้วเนี่ย คิดอยากได้กลับคืนไหม เนี่ย บางคนอยากได้คืนเพราะว่าบางทีเอ๊ะโมโหเขาบ้างเขาเอาไปทำอย่างโน้นอย่างนี้เพราะโยมผูกพันในสิ่งที่ให้ นะ ดังนั้นพระองค์จึงบอกว่าให้แล้วไม่คิดจะเอาคืน ให้แล้วคือจบไม่ใช่ของเราแล้วเป็นของเขาแล้วจบแล้ว นะ พระองค์จึงบอกให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยาก นะ ให้ของที่ให้ได้โดยยาก นี่คือการละความตระหนี่นั่นเอง ต้องละความตระหนี่อันเป็นมลทินในจิต นะ การละความตระหนี่เป็นอย่างนี้ ให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยาก วิธีละความตระหนี่ง่ายๆพระองค์บอกว่า ก่อนที่เราจะกินอาหารเนี่ย ให้เรา ให้ทานก่อน ให้แบ่งอาหารเป็นทาน จาคะไป แล้วเราจะรู้ว่าเวลาเราจะแบ่งอาหารมื้อที่เราจะกินเนี่ยเราจะรู้สึกหวงละ อันนี้ชิ้นใหญ่อันนี้ชิ้นเล็กเธอเอาชิ้นนี้ไปเอาอย่างนี้ไป นิดเดียวเนี่ยมันยังตระหนี่เลย พระองค์จึงบอกเนี่ยเป็นวิธีการละความตระหนี่ที่พระองค์แนะนำเอาไว้เห็นไหม ทำทุกครั้งก่อนกินเนี่ยแบ่งอาหารให้คนอื่น